เลยจ้า
โอเคค่ะ ซีรีส์จบแล้วมาสักพักแล้วค่ะ มีมีมีครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับ <laughs> น่าจะเป็นความในใจหลายๆคน ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้น
มาก
ตื่นเต้นมากครับ สั่นครับ ตอนนี้ก็สั่นอยู่ครับ
สั่นนี่คือสั่นเพราะตื่นเต้น
เพราะว่าอากาศหนาวครับ
อ่าชุดเราเลยจัดเต็มไงใช่ไหม
ใช่ชุด ใช่ครับชุดเลยต้องหลาย layer หน่อย
หลาย layer
ไหนก็มาในธีม camping อยู่แล้วเนาะธีม outing ของบริษัทเนาะ
อ่า
ก็แต่เป็น outing ที่ค่อนข้างหนาวเหมือนกันนะ
เพราะวันนี้หนาว
วันนี้หนาวเออตรงกับอากาศวันนี้เลย
ตอนรับลมหนาวพอดีมันเข้าช่วง
ครับ
winter พอดีใช่
ถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับ
เป็นวันที่ดีใช่ครับ
แล้วเราเห็นว่ามีการไปเรียนเรียนร้องเพลงเรียนอะไรอย่างเงี้ยมีแบบ
เตรียมอะไรพิเศษมาให้แฟนๆดูบ้าง
ก็ขนมาเพียบครับ มีทั้งเต้น มีทั้งร้องเพลง มีทั้งละครเวทีครับก็ซุ่มซ้อมกันนานใช่ครับผม
แอบ spoil ได้ไหมคะว่าแบบจะเป็น feel ประมาณไหน
มันแน่นอนมีทุกแนวครับ
มีทุกแนวจริงมีทุกแนวจริงครับ หลังจาก run เมื่อวานแล้วก็รู้สึกว่า
มีทุกแนว
มีทุกอารมณ์ให้ให้ได้เจอกันนะครับผม
ใช่ครับ
แล้วบรรยากาศในการซ้อมเป็นยังไงบ้างคะแบบซ้อมหนักไหมแบบที่อุ่นน้องน้อง
อ๋อมาน้องๆอ๋อทุกคนตั้งใจซ้อมมากเลยโมได้เห็นน้องๆจากเซนส์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบตอนแรกน้องยังแบบว่าเต้นไม่เป็นตอนนี้คือเท้าไฟมาก
ตอนนี้คือเต้นเก่ง
สุดเลย
เต้นเก่ง
ใช่
เพราะหลายคนก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกัน
ใช่ใช่
แบบว่า
ยิ่งเรียนร้องเพลงด้วยทุกคนก็คือเรียนร้องเพลงกันบ่อยมากก็คือผัดกันเรียนต่อต่อเรียนต่อต่อกันเลยก็ได้ฟังเสียงน้องๆแล้วก็ชื่นใจ
ได้เห็นพัฒนาการภายในช่วงแบบไม่กี่เดือนที่ผ่านมารู้สึกว่าแบบว่าเป็นการพัฒนาการที่ก้าวกระโดดมากๆสำหรับน้องๆทุกคนเลย
และแต่ละคนตื่นเต้นกับโชว์ไหนมากที่สุดคะของแต่ละคน
แง้มๆนะแง้ม
แง้มๆเหรอครับ
นิดนึง
สำสำหรับผมก็ก็ตื่นเต้นโชว์เดี่ยวครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มตื่นเต้นโชว์เดี่ยวแล้ว ตอนแรกยังไม่ได้ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันตื่นเต้นขนาดนี้ แต่พอใกล้จะขึ้นแล้วเริ่มเริ่มรู้สึกว่า
มันลนๆนะมันลนๆ
เออมันมันใกล้แล้วอะแล้วแล้วมันไม่มีคนอื่นอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ทุกอย่างมันง่ายถ้ามีเธอมันอยู่ข้าง
เออ
เฮ้ยโอ้ย
แต่ผมก็อยู่ข้างๆนะ
อ่า
ผมให้กำลังใจข้างๆเออ
ข้างเวที
อ่ะแล้วคนอื่นคะ
ครับก็โชว์เดี่ยวเหมือนกันครับ ตื่นเต้น เพราะว่าแบบมันก็แบบอลังอยู่อะก็แบบตอนที่ขึ้นไปซ้อมมันก็เออมันก็อยู่คนเดียวก็เหมือนที่พี่เขาบอกมันก็เงาเงา
เออมันเหงา มันเหงา เข้าใจ เข้าใจ
เออแล้วตอนซ้อมมันไม่ได้มีคนดูไง
เออ
แต่พอเราไปโชว์จริงแบบอาจจะไม่เหงา
จริงเพราะมีทุกคนรอดูอยู่
ใช่
อ่ะพี่วินพี่วิน
ก็สำหรับผมนะครับก็แตกต่างจากคนอื่นหน่อย ผมเป็นแบบเป็นโชว์คู่ครับผม
อืม
เออพอโชว์คู่แล้วแบบบางทีเรารู้สึกแบบเฮ้ยเขินๆอะไรอย่างงี้เปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เดี๋ยวเราติดตามชมกันดีกว่าครับ
น้องเซนนะคะ
ของผมนะครับผมวันนี้ผมไม่ตื่นเต้นนะครับ รู้สึกว่า เตรียมพร้อมมาครับวันนี้ผมแบบเลยตื่นมาเต้นมากกว่า
อันนี้
พูดดีนะพูดดี
อัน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 นี้บอกเขาหรือว่าขิงเราครับ
อันนี้พูดไว้ก่อนนะ
นะพี่อาพี่อาพี่อา
ก็ตื่นเต้นในทุกโชว์เลยพูดจริงๆทุกโชว์เลยเพราะว่าเราเองก็เห็นน้องๆแบบซ้อมมาแบบทุกคนเลยน้องๆทั้งพี่เนาะซ้อมมาตลอดเวลาที่ผ่านมาในการเตรียมตัวก็รู้สึกว่าทุกคนมีของที่พร้อมจะปล่อย แล้ววันนี้ได้ปล่อยของแล้วอ่ะก็อยากให้ทุกคนได้ทำเต็มที่จริงๆเพราะว่าจากที่เห็นตอนซ้อมก็คือมันแบบมันสนุกมากสนุกมากจริงๆ คือขนาดเรานั่งอยู่ข้างล่างเรายังแบบ อ้าวอ้าวอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าอยากให้ทุกคนได้รอดูน้องๆทุกคนพี่ๆทุกคนที่มาร่วมโชว์ในวันนี้
แล้วน้องบูธ
บูธ
บูธก็จริงๆบูธตื่นเต้นทุกโชว์ที่มีตัวเอง แล้วก็ตื่นเต้นที่จะได้ดูโชว์ของน้องๆด้วยใช่ก็อยากให้ทุกคนดูมันแบบเซอร์ไพรส์แน่นอน
โชว์โชว์ของพี่บูธยิ่งใหญ่
โหบอกเลยโหดมากโชว์พี่บูธโหดมาก
ใช่
บูธก็เซอร์ไพรส์ตัวเองเหมือนกัน เดี๋ยวทุกคนก็จะต้องเซอร์ไพรส์ตามแน่นอนฝากติดตาม
อลังอลังแน่นอน
แล้วซีรีส์อะค่ะจบมาสักพักแล้ว feedback ละคร feedback ของเราอะจากซีรีส์อะเป็นยังไงบ้างแต่ละคน โอเคไหมแบบแฟนๆยังให้การสนับสนุนเหมือนเดิมไหมหรือว่าติดตามไปทุกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยอะ
ครับ ครับก็ก็ก็ดีก็ดีเกินคาดครับ ก็ตอนแรกจากที่เราแบบยังไม่ได้เล่นซีรีส์แบบนี้ก็ยังไม่ได้มีคนรู้จักแต่พอแบบเล่นไปแล้วแบบเริ่มมีคนรู้จักก็รู้สึกเออรู้สึกดีแบบมีคนคอย support มากขึ้น มีคนคอยแบบมาแบบให้กำลังใจในแต่ละงานนะครับ ก็รู้สึกขอบคุณมาก
ก็ก็ดีใจครับที่เขาก็ยัง support มาถึงทุกวันนี้ เพราะว่าตัวซีรีส์เนี่ยก็จบไปตั้งแต่เดือนเดือนมิถุนากรกฎาแล้วก็มันก็หลายเดือนแล้ว แต่เขาก็ยัง support ยังอยากที่จะมาดูโชว์เรายังอยากที่จะมามาร่วมมาจอยเราก็ก็ดีใจ
แล้วก็เป็นเพราะ feedback ต่างๆเหล่านี้ด้วยแหละที่รู้สึกว่าเอออยากจะจัด fan meet ครั้งนี้ขึ้นมาด้วย
แล้วยังน้องเซนกับน้องวินมีแผนจะทำตอนพิเศษที่เป็นของ
โอ้ดูเหมือนกัน
อันนี้
อันนี้เจ้าอันนี้เจ้าเจ้าตัวยัง
ต้องถามใคร
ถามใครครับอันนี้ถามผมเหรอครับ
ถามผู้ชาย
เอาเอาเอา
เราดูก่อนครับเราดูก่อนครับเรามีมี plan
อุ้ยขอโทษครับ
เอา
อุ้ยอุ๊ย
ทำลายข้าวของเหรอครับ
เฮ้ยผมขอโทษผมขอโทษตื่นเต้นเนี่ยตื่นเต้นอุ้ยเก่งว่ะ
เก่งอ่ะ
เราดู เราดูอยู่ครับ แต่ว่า plan ปีหน้ามีแน่นอนครับผมเราอยากให้รอติดตามครับ เพราะว่าเราเราเขียน year plan กันแล้วครับมาหลายเดือนแล้วครับ
แล้วน้องแมนกับน้องเบนมีแผนจะ
ซีรีส์คู่กันอีกหรือเปล่าหรืออะไรแฟนๆแบบอยากรู้อะไรอย่างงี้
เออก็ต้องรอติดตามปีหน้า
รอติดตามครับผม
ใช่ใช่ครับ เพราะว่าอย่างที่อัพบอกว่าก็
ซีซั่นสอง
ก็ก็ต้องต้องมาคุยกันอีกทีว่ามันอะไรยังไงใช่เดี๋ยวเอาคือจริงๆแล้วพวกเราก็โฟกัสกัน fan meet ก่อนเพราะอยากจะทำไม่อยากให้มันเสียสมาธิแล้วก็อยากทำให้มันออกมาดีที่สุดก่อน
เพราะว่าทุกวันนี้เวลาว่างทุกเวลาว่างก็คือซ้อม
ใช่
ซ้อม
ใช่เอาเป็น step by step ไป
step by step
สุดยอด
แล้วอัพเตรียมตัวซีรีส์เรื่องใหม่ถึงไหนแล้วคะ
ครับ หมายถึงว่าของน้องๆ หรือของเราหรือของใคร ตอนนี้มันเยอะไปหมดแล้วผมว่าเลือกไม่ถูกของผมอะครับก็โอเคครับผมดีครับก็ถ่ายทำดูเดือดดีครับ
แล้วก็ fan meet ที่จะไปจัดที่ญี่ปุ่นนะคะ
ครับ
เอ่อขายบัตรถึงไหนแล้ว
แต่ตอนนี้ยังกระแสเป็นยังไงบ้าง
กระแสตอบรับค่อนข้างดีครับผมก็ก็ก็เดี๋ยวรอไปดูที่ญี่ปุ่นครับผมเพราะว่าคือต่อให้จะฟังออกบ้างแต่อ่านไม่ออกครับผม <laughs> เพราะว่ามันก็จะมีอัปเดตอยู่ตลอดเวลาเราก็ต้องนั่ง translate ไปเรื่อยๆครับผมแต่ว่าเห็นที่บอกมาว่าเห็นที่บอกมาก็ค่อนข้างกระแสดีเหมือนกันครับผมก็เดี๋ยวรอเจอแฟนๆที่ญี่ปุ่นเช่นกันครับผมเตรียมเพลงญี่ปุ่นไว้ครับผม
ให้เผื่อแฟนๆชาว
นี่ไงเมื่อกี้ spoil ไปแล้ว spoil
เผื่อแบบเชิญชวนแฟนๆชาวไทยให้ตามไปด้วยไหม
อ่าตามไปเที่ยวแล้วกัน แล้วก็แวะไป fan meet สักหนึ่งวันนะเห็นปะ
อ่า
ช่วงนี้อากาศหนาวด้วย ผมเพิ่งเปิดเปิดไอพยากรณ์อากาศมาผมจัดจัดของไม่ถูกเลย
แล้วในอนาคตมีผลงานอัปเดตของแต่ละคนยังไงบ้างคะให้ที่ให้แฟนๆคอยติดตามของแต่ละคนเลยค่ะ
อืม
พี่บูก่อนก็ได้ค่ะ
รู้หรอก็ติดตามปีหน้าแล้วกันครับ น่าจะมีอะไรดีๆ คุณภาพคุณภาพออกมาให้ดูกัน แล้วก็ติดตามการใช้ชีวิตของบูดา
วินคะ
โอ้โหก็จริงๆก็อย่างที่บอกไปครับว่าตอนนี้ก็เราก็กำลังโฟกัสในเรื่องของงานที่เรากำลังทำตรงนี้กันอยู่อย่างเงี้ยครับในเรื่องของ year plan ที่มันจะเกิดขึ้นปีหน้าในอนาคตอย่างเงี้ยครับมันมีแน่นอน แต่ว่าอยากจะให้รอติดตามกันดีกว่า มันจะได้ตื่นเต้นตื่นเต้นเนาะเออครับผม
เบนคะ
ก็คล้ายๆกันแหละครับ รวบรัดให้แล้วกัน
รวมร้านให้ครบเลย
ครบเลยครับก็จริง ๆ ก็อย่างที่ทุกคนบอกก็ตอนนี้ก็โฟกัสเรื่อง fan meet ครับ อยากให้ทุกคนมาสนุกกับ fan meet ในตอนนี้มากกว่า
ครับผม
ครับผมแล้วก็รอติดตามได้ปีหน้าครับ
พี่แมนนะพี่แมน
ครับเอ่อของผมก็คิดว่ามีซีรีส์มีละครน่าจะน่าจะได้ดูประมาณปีหน้าครับรอติดตาม
เดี๋ยวจะรอดูครับ
ครับ
อันนี้เหลืออะไรให้ผมพูดนะครับ โอเคครับ ก็รอติดตามครับ ทุกคนเหมือนที่ทุกคนบอกครับตามนั้นเลย
ครับผม
เดี๋ยวสุดท้ายฝากแฟนๆที่มาสนุกกันในวันนี้เนาะขอบคุณเขายังไงดีที่เขาแบบมาเจอเราในวันนี้
ให้พี่แมนน้องเบนแล้วกัน
กราบ
พี่แมนน้องเบน
อ้าวครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่มานะครับ ก็อยากให้ทุกคนสนุกกันครับ ก็พวกพวกเราตั้งใจซ้อมกันมาก ก็ซ้อมกันมานานอยู่
ครับ
ก็อย่างร้องเพลงก็ซ้อมมาเยอะมากจนจริง ๆครูพีทคนที่สอนเขาต้องมาอยู่ที่ Just Up แล้วเพราะต้องมาสอนทุกวันเลย
อันนี้เรื่องจริงครับบางทีเดินเข้ามาเดินเข้ามาในบริษัทแล้วก็แบบว่า เอ๊ะ พี่มาทำไมอ่ะ
วันนี้ใครเรียนวันนี้ใครเรียน
วันนี้ วันนี้สอนนี่สอนเซนสอนเบนสอนวินเลย
ใช่
ก็ ดีใจ
ก็ครับผมก็ใช่ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ยังติดตามเราอยู่ แล้วก็มาร่วมงาน fan meet วันนี้ครับ ก็ดีใจมากๆครับที่ที่ทุกคนยังรักเราอยู่ แล้วก็ support เราอยู่ แล้วก็ส่ง food truck อะไรมาให้เต็มไปหมดเลยของกินเยอะมากขอบคุณมากๆครับผมน่ารักมาก
อืม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขวาไปซ้ายได้เลยจ้า ภาพวิดีโอก่อนหรือภาพนิ่งก่อน
เดี๋ยวบรูซเข้ามาข้างในนิดนึง
อ่า
ต้องซ้อนต้องซ้อน
เท่ๆเลยมา
ขอวิดีโอนะคะวิดีโอนะคะ ขยับไม่รู้ว่าเป็นวิดีโอนะคะ
ขยับมาแรงหน่อย
หนึ่งค่ะ
ขยับนะคะขยับขยับนะคะ
กล้องนี้นะคะ
bye bye ก็ได้ค่ะ
โอเคภาพนิ่งนะคะ
ครับผม
กล้องไหนยกมือได้เลยนะคะ
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามขออีกขออีกข้างค่ะเก็บค่ะหนึ่งสองสามโอเคขอบคุณค่ะ
กล้องนี้นะคะ
กล้องนี้นะคะ
ค่ะ
หนึ่งสอง โอเคขอบคุณครับ
กล้องนี้นะคะ หนึ่งสองสาม อีกข้างหนึ่งนะคะหนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ
กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ L L Thailand อยู่ไหนเอ่ย
L มาหาพี่ คิดอะไรบ้างเลย
ขอกล้องนี้นะครับ กล้องนี้นะครับ ถอยหน้าเลยนะครับ